มาดูค่าดินของพ่อวิเศษครับ ค่าดิน ดินดีครับ ดินดีนะครับ ดินดี ดินไม่ป่วย ธาตุอาหาร มีน้อยมากๆพ่อ แทบไม่มีคันแม่น้ำมันรถ มันสิไปได้อีกห้าโลมันสิเบิด
จังว่าใบมันบ่ใหญ่เนาะ
ครับ อ่าคันน้ำมันรถนี่ไปได้อีกประมาณห้าโลแปดโลมันสิเบิด เพราะฉะนั้นดีแล้วที่พ่อเอาปุ๋ยเม็ดมาใส่ บำรุงดินน้ำ
ครับ
อันนี้หันถ้าบ่ได้ฉีดปุ๋ยน้ำซอยมันหัน บ่ได้น้ำยางหัน
เรียบร้อยเรียบร้อยเลย
แม่นแห้งเต็กก็ไปก็ได้อีก
ครับ
ครับ เพราะว่า ปุ๋ยน้ำมันมันบ่ได้เกี่ยวกับทางดินดิสัน
ครับ
ครับ ดินมันมีปุ๋ยกับยา
ครับ
อ่ามันมันเข้าต้นเนาะ
ครับ
ครับ อันนี้บ่ไปหยังพ่อเดี๋ยวเราปรับปรุงได้ สำบายใจได้ดินบ่ป่วย
ใส่ยาเร่งแล้วบัดนี้ผมใส่ใส่ปุ๋ยบ่ถึง
มันมัน ครับ
ใส่ยาเร่งแล้วใส่ปุ๋ยบ่ถึง
อ๋อ
ใส่ส่วนมากผมใส่ยูเรียน่ะดินแน่นๆบัดนี้
ครับอ๋ออ๋อส่วนมากใส่ปุ๋ยยูเรีย
เออครับอยากให้ใบมันงาม
ครับเขาจะว่าใส่ยูเรียแล้ว ใบมันสิเขียวใบมันสิงามมันเถอะ
ครับขีดขีดก็ขีดก็ง่ายครับว่า
ครับอ่าอ่าเขาจะว่าหัน
บัดนี้ดินแน่นครับบัดนี้
บัดนี้ดินแหนนบัดนี้ใส่ไปใส่มา
ครับ ครับ
อืม
แต่ว่าผมเอาอินทรีย์เคมีของอาจารย์นี่มาใส่นี่
ครับ
ผมสิปรับปรุงดินขึ้นมาบัดนี้
ครับเมื่อนี้เอาปุ๋ยเม็ดมาส่งอีพอครับ
ครับเอาปุ๋ยมาครับ
แต่ว่าปุ๋ยน้ำนี่พอใส่มาน้ำสามปีแล้ว
ปีปีที่สี่แล้วครับปีที่สี่แล้วครับนี่
นะครับอ่า นะครับอ่ายางก็ดีขึ้นหลายแล้วนะพ่อเนาะ
ครับใบก็เริ่มเขียวแล้วขึ้นมาแล้วนี่
อืม ใบก็เริ่มเขียวเริ่มนี่ละยางใบหัวกระโลนตัวนี้พ่อ
ครับกรีดบ่ได้พักเลยนี่มากรีดมาตั้งแต่ยามฝน
อืมบ่ได้พักเลยมันบ่
กรีดมาแต่ยามฝนบ่ได้พักเลย
บ่ได้พักเลย
ยังบ่ได้พักเลยครับปีนี้
สู้อย่างเดียว
ครับ